ผู้ชมคะมาดูแก๊งฟอกเงินรายล่าสุดนะคะ ที่ตำรวจสอบสวนกลาง หรือว่า ซี ไอ บี เนี่ยแหละค่ะนำกำลังไปทลายนะคะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าแค่การเบิกถอนเงินภายในประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่า สองพัน ล้านบาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมไปดูภาพนาทีการจับกุมค่ะ
ดูไฟครับ
เปิดไฟด้วยครับ
คีย์การ์ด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  คีย์การ์ด
คุณผู้ชมค่ะ นี่ก็เป็นปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ที่บุกจับต่อเนื่องหลายพื้นที่ หลังจากที่ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาทั้งหมด สามสิบสอง คน ติดตามจับกุมได้ประมาณ สิบ คน ให้คุณผู้ชมคิดภาพตามว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์กลุ่มนี้เนี่ยเวลาหลอกเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็จะมีการยักย้ายถ่ายเทเงินมาที่ผู้ต้องหาขบวนการนี้แหละ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสกุลดิจิทัลนั่นเอง แล้วก็ส่งกลับไปให้กลุ่มจีนเทาในประเทศไทยค่ะ
ครับหลังจากที่ตำรวจไปตรวจค้น ยี่สิบ จุดใน แปด จังหวัดครับก็ไปจับผู้ต้องหาเป็นแก๊งฟอกเงินแล้วก็มีนางสาวอัชราเนี่ยเป็นตัวการการฟอกเงินในประเทศไทยก็ควบคุมตัวมาสอบปากคำครับแต่จากการสอบสวนเนี่ยเจ้าตัวให้การปฏิเสธยอมรับแค่ว่าเมื่อปี หกสอง เคยเป็นล่ามแล้วก็ไกด์พาเที่ยวให้กับชาวจีนต่อมาปี หกหก ได้รู้จักกับแฟนหนุ่มชาวจีนครับก็ร่วมกันรับแลกเหรียญดิจิทัลจากลูกค้ากลุ่มจีนเทาต่างๆที่มาใช้เงินในประเทศไทยแล้วมีข้อมูลบอกว่าเนี่ยคือมีเงินผ่านเข้ามาในกระบวนการนี้ ประมาณสักเกือบๆจะ หกพัน ล้านครับ
เงิน หกพันเก้าร้อย ล้านไม่ไม่ได้มาจากแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียว ไม่ได้มาจากกลุ่มกลุ่ม call center ที่เราเริ่มเริ่มสืบสวนมาเนี่ยเป็นแค่ลูกค้ารายหนึ่งของกลุ่มฟอกเงินจากผู้เสียหายมาแจ้งความนะครับความเสียหายเพียงแค่ หกหมื่น กว่าบาทเนี่ย อันเนี้ยเราก็ถือว่าเป็นเหยื่อรายหนึ่งเราไปขยายผลว่า ไอ้กลุ่ม call center กลุ่มเนี้ย มันมันใช้บัญชีอะไรมันใช้เว็บไซต์อะไรมันใช้แพลตฟอร์มอะไร แล้วเราก็เอาเอาไอ้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลุ่ม call center กลุ่มนี้ ไปไป กวาดในระบบไทย Police Online นะครับก็คือฐานข้อมูลที่เราเก็บไว้ว่า กลุ่มไหนไปหลอกใช้บัญชีอะไรยังไงบ้างเราเห็นความเชื่อมโยงเนี่ยหกสิบหกเคส
จริงๆแล้วคดีนี้ตำรวจเนี่ยเฝ้าติดตามมานานแล้วนะจนกระทั่งมีหลักฐานแล้วก็นำมาสู่การจับกุมในครั้งนี้ค่ะผู้ต้องหาที่เหลือเนี่ยก็มีการสอบสวนแล้วโดยทั้งหมดเนี่ยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาขณะที่ตำรวจยังพบว่ามีเงินไหลเข้าบริษัทอสังหาริมทรัพย์ประมาณสิบบริษัทย่านบางนาเอกมัยและก็ฝั่งธนซึ่งใช้นอมินีสัญชาติไทยแต่กรรมการเป็นคนจีนนะคะซึ่งตรงนี้แหละตำรวจกำลังตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
ครับ ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ